ถ้าใช้สารเสพติดแล้วให้ลูกกินนมนำเนี่ย มันสิมีผลกับลูก เห็นบ่ล่ะ
บ่จ้ะ
หนูได้ใช้สารเสพติดบ่
บ่จ้ะ
น้องคนนี้ล่ะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยบ่ หนู
บ่ค่ะ เวลาแบบมีปัญหาจังซี้ หนูก็จะ
เออ คือบ่ หาตีกันยัง
บ่ค่อยเถียง บ่หยัง หนูก็จะออกไป ย่างออกไป
เออ ดีแล้วแหละ แล้วจังซี่นะ เพื่อให้เป็นการว่าตำรวจจุดชุมชนสัมพันธ์เป็นห่วงเป็นใยนะ ให้หนูน่ะสมัครใจเข้าการบำบัด พวกหนูสิเข้าบ่ ก็บ่ได้เสพก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ได้เสพก็บ่ต้องเข้า ก็เลยสิเอาเครื่องตรวจปัสสาวะมาให้ตรวจลองเบิ่งเนาะ
ครับ บ่มี มันบ่ได้เห็นเล่น บ่เป็นหยังดอกบ่มีดอก
บ่เป็นหยัง ถ้ามียามแล้วเป็นผลกับเด็กน้อย
เด็กน้อย เป็นห่วง
เนาะ ให้ลองตรวจลองเบิ่งเนาะ บ่ได้จับเด้ ตรวจลองเบิ่งเพื่อการคัด เป็นการคัดกรองนะ
อ๋อมีผู้ชาย
เนาะ ยินยอมบ่ล่ะ เอามานะ ยินยอมให้ตรวจเนาะ แต่บ่ได้จับเด้ ตรวจลองเบิ่งว่ามีสารบ่
เฮาบ่ได้เล่นได้หยัง มันบ่มีดอก
ลูกสาวเรียนโรงเรียนไหนลูกสาว
ตชด.
นักเรียนเยอะไหมลูก
เบื้องต้นหาสารเสพติดในร่างกาย บ่ให้มันเป็นผลกระทบกับเด็กน้อย เลยสิบอกว่าพี่สิหมั่นมาตรวจเรื่อยๆ นะ
จ้ะ
เพื่อหยัง เพื่อให้พวกหนูนี่ลดบ่ได้การเสพยาเด้อ ถ้าหนูเอาบ่อยู่อีหลี หน้านี่นะ จำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายเด้ นะ แต่ว่าช่วงนี้ให้พวกหนูปรับตัวปรับใจ ตรวจสักสองเทื่อสามเทื่อมันหายไปก็เป็นคนดีของสังคมเด้อ เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อครอบครัว เพื่อพี่เพื่อน้องนะ
ลูกเต้าเฮาหลายคน สามสี่คน
ตรวจเยี่ยวนี่แหละหาสาร เราพอดีผมก็เลยแนะนำให้เขาว่าให้เขาหยุดซะ ให้หยุดเพื่อหยัง เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อครอบครัว เพื่อชุมชน
ลูกมันหลาย
เป็นห่วงเป็นใย